ยุค AI ที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ยนะครับ มันกินพลังงานแบบมหาศาลเลย และถ้าทางออกของวิกฤตพลังงานนี้ มันคือแบตเตอรี่นิวเคลียร์ขนาดเท่าตึกหลังเล็กๆล่ะครับคำตอบของคำถามนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างพลังงานให้กับโลกไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึก OKLO บริษัทที่กำลังรับมือกับความท้าทายนี้แบบซึ่งๆหน้าเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่ใครที่ไหนพูดนะครับ แต่เป็นคำพูดของSAM ALTMANผู้ก่อตั้ง OPENAI เองเลย ซึ่งเขายืนยันมาตลอดว่าอนาคตของ AI เนี่ยมันผูกติดอยู่กับการหาแหล่งพลังงานสะอาดที่ใหญ่พอครับ คือปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยศูนย์ข้อมูล AI ทั่วโลกกำลังสูบพลังงานจากระบบไฟฟ้าอย่างหนักหน่วงเลย จนกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่เร่งด่วนมากว่า จะไปหาพลังงานที่ทั้งใหญ่และสะอาดพอมาจากไหน และหนึ่งในคำตอบที่น่าจับตามองที่สุด ก็มาจากสตาร์ทอัพนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า OKLO นี่แหละครับ คือลองลืมภาพโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบเดิมๆไปก่อนนะครับ ที่ใหญ่โตมโหฬารใช้เวลาสร้างกันเป็น 10 10 ปี OKLO เขาคิดใหม่ทำใหม่หมดเลย เขามองว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยควรจะเป็นเหมือนสินค้าที่ผลิตออกมาจากโรงงานได้เลย ขนาดเล็กพอที่จะขนส่งไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ นี่แหละครับวิสัยทัศน์ของเขา พอเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดจากเมกะโปรเจกต์ที่ซับซ้อน ไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตซ้ำได้จากโรงงาน นี่คือการเปลี่ยนเกมของอุตสาหกรรมนิวเคลียร์อย่างแท้จริงครับ โมเดลธุรกิจของเขาก็ฉลาดมากครับ มันเหมือนกับที่เราสมัครใช้บริการคลาวด์เลย แต่นี่คือพลังงาน OKLO จะดูแลเรื่องยากๆทั้งหมดเอง ส่วนลูกค้าก็แค่จ่ายเงินแล้วก็ได้ใช้ไฟฟ้าที่สะอาดและเสถียรไปยาวๆเลย เอาละแล้วเจ้าแบตเตอรี่นิวเคลียร์เนี่ยมันมีดียังไงทำไมถึงแตกต่าง หัวใจของมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า Microreactor Aurora ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีที่คิดขึ้นมาใหม่จากศูนย์นะ แต่มันคือการนำเอาองค์ความรู้ด้านนิวเคลียร์ที่สะสมมาหลายสิบปี มาออกแบบใหม่ให้มันเล็ก กระทัดรัด และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ และนี่คือจุดที่ว้าวมากครับ เรื่องความปลอดภัย คือตัวระบบเนี่ยมันออกแบบมาให้ฟิสิกส์ดูแลตัวเอง ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดจนร้อนเกินไป กฎฟิสิกส์ในตัวมันเองนี่แหละครับที่จะหยุดการทำงานของเตาปฏิกรณ์ได้เองเลย โดยที่ไม่ต้องมีคนไปกดปุ่มหรือมีระบบอะไรซับซ้อนเลย แล้วที่ทำให้มันทั้งเล็กและใช้งานได้นานเป็น 10 ปี ก็คือเชื้อเพลิงสูตรพิเศษที่เรียกว่า HALEU นี่แหละครับ แต่ไฮไลท์จริง ๆ อาจจะอยู่ตรงนี้ครับ OKLO เขาไม่ได้แค่สร้างพลังงานนะ แต่เขากำลังจะแก้ปัญหาใหญ่ที่สุดของวงการนิวเคลียร์ นั่นก็คือกากนิวเคลียร์ คือเขาจะไปเอาเชื้อเพลิงเก่าๆ ที่คนอื่นมองเป็นขยะ มาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานสะอาดซะเลย โอ้โห เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวของจริงเลยครับ แน่นอนว่าเส้นทางมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้OKLO ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ทุกอย่างเริ่มต้นเหมือนสตาร์ทอัพในฝันเลยครับ ด้วยเงินทุนก้อนแรกแค่แสนกว่าเหรียญจาก Y Combinator แต่ที่สำคัญคือการที่มีคนอย่างSAM ALTMAN มองเห็นศักยภาพ และช่วยผลักดันมาตั้งแต่แรก เส้นทางของพวกเขาเนี่ยเหมือนรถไฟเหาะเลยครับ มีทั้งการเป็นเจ้าแรกที่กล้ายื่นเอกสาร แล้วก็เจอกับอุปสรรคใหญ่คือโดนปฏิเสธใบอนุญาต ซึ่งเป็นจุดที่หลายบริษัทอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่พวกเขาก็สู้จนกลับมาได้ และเข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จในที่สุด และการเข้าตลาดหุ้นครั้งนั้น ก็ทำให้พวกเขาได้เงินทุนมาถึง 300 กว่าล้านเหรียญ ซึ่งเป็นเงินทุนที่จำเป็นมากสำหรับการเปลี่ยนแผนบนกระดาษให้กลายเป็นของจริงครับ พอมีเงินทุนแล้ว ตอนนี้OKLOก็เริ่มเดินหน้าเต็มกำลังเลยครับ เริ่มเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ ๆ แล้ว ดูสเกลของโครงการสิครับ จากโรงไฟฟ้าต้นแบบแค่ 15 เมกะวัตต์ กระโดดไปดีลกับกองทัพอากาศ แล้วดูแผนกับศูนย์ข้อมูลสวิสสิครับ ตัวเลขมันก้าวกระโดดไปคนละเรื่องเลย นี่แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ที่น่าสนใจคือลูกค้าของเขามาจากหลากหลายวงการมากครับ ตั้งแต่ความมั่นคงของชาติอย่างกองทัพอากาศ ไปจนถึงหัวใจของโลกดิจิทัลอย่างศูนย์ข้อมูล หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมพลังงานดั้งเดิมอย่างบริษัทน้ำมัน นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ตอนนี้ทุกคนต้องการพลังงานสะอาดที่เสถียรทั้งนั้น ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็เลยนำเรามาสู่คำถามใหญ่ที่ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัตินิวเคลียร์ครั้งใหม่หรือเปล่า แน่นอนครับว่าหนทางข้างหน้าก็ยังมีความท้าทายอยู่ ด่านสำคัญที่สุดก็คือการขอใบอนุญาตสุดท้ายให้ผ่านให้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน โอกาสมันก็ใหญ่มากจริงๆ เพราะมันไปตอบโจทย์ความต้องการพลังงานของ AI และเป้าหมายการลดคาร์บอนของโลกได้โดยตรง และวิสัยทัศน์สุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การเปลี่ยนโลกให้มองว่ากากนิวเคลียร์ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นขุมทรัพย์พลังงานครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างโรงไฟฟ้าแบบใหม่นะครับ แต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญ ที่จะกำหนดว่าอนาคตของมนุษยชาติจะใช้พลังงานกันอย่างไร โลกที่พลังงานสะอาดมีอยู่อย่างไร้ขีดจำกัด อาจจะไม่ได้เป็นแค่ความฝันอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับ การปฏิวัติด้วยแบตเตอรี่นิวเคลียร์อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ โลกเราทุกวันนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ก็ว่าได้นะครับ แต่มันก็มาพร้อมกับความต้องการพลังงานที่แบบมหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วนั่นก็คือจุดที่บริษัทสตาร์ทอัพด้านนิวเคลียร์อย่างOKLOเขาก้าวเข้ามา พร้อมกับคำสัญญาที่อาจจะปฏิวัติวงการพลังงานไปเลย หรืออาจจะเป็นแค่การเดิมพันครั้งใหญ่ที่เสี่ยงมากๆ เรามาหาคำตอบกันครับ คือความต้องการพลังงานจาก AI แล้วก็พวกศูนย์ข้อมูลเนี่ยมันเยอะจนน่าตกใจเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนที่OKLOจะเข้าตลาดหุ้น ความสนใจจากลูกค้าเนี่ยยังไม่ถึง 1 กิกะวัตต์เลย แต่ตอนนี้สิครับ ตัวเลขมันพุ่งไปถึง 14 กิกะวัตต์ โอ้โห นี่มันพลังงานที่เทียบเท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ หลาย ๆ โรงรวมกันเลยนะ และมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าวิกฤตพลังงานกำลังก่อตัวขึ้นมาชัดเจนมาก ๆ ครับ นี่แหละครับคือคำถามที่แบบทุกคนในวงการเทคโนโลยีกำลังหาคำตอบกันอยู่ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เปิดประตูให้กับโซลูชันใหม่ ๆ ที่อาจจะพลิกโฉมวงการไปเลยก็ได้ เอาละครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาค่อยๆ ไขปริศนานี้ไปด้วยกันนะครับ จะเริ่มจากปัญหาความต้องการพลังงานของ AI ก่อน จากนั้นไปเจาะลึกเทคโนโลยีสุดล้ำของ OKLO ดูโมเดลธุรกิจที่แตกต่างของเขา แล้วก็ไปดูความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า และสุดท้าย เราจะมาดูกันว่าการเดิมพันครั้งใหญ่นี้ มันมีความหมายยังไงต่ออนาคตของพวกเรา โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย นั่นก็คือปัญหาความต้องการพลังงานที่OKLO ตั้งใจจะเข้ามาแก้นั่นเอง คือศูนย์ข้อมูล AI เนี่ยนะครับ ไฟดับแม้แต่วินาทีเดียวนี่คือหายนะเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการพลังงานที่นิ่งมากๆ เสถียรสุดๆ ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งพลังงานหมุนเวียนอย่างลมหรือแดดเนี่ย บางทีมันก็ให้แบบนั้นไม่ได้ตลอดเวลา และนี่แหละครับ คือช่องว่างทางการตลาดขนาดใหญ่ที่OKLO กำลังพุ่งเป้าเข้าไป แล้วOKLO เขามีคำตอบอะไรล่ะ คำตอบของเขาเนี่ยน่าสนใจมากครับ เพราะมันคือเทคโนโลยีนิวเคลียร์รูปแบบใหม่ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ มันมีรากฐานมาจากเทคโนโลยีที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วกว่า 30 ปีนะครับ หัวใจหลักของ OKLO เลยนะครับก็คือเจ้าเครื่องปฏิกรณ์ที่ชื่อว่าออโรราซึ่งมันไม่ใช่แนวคิดที่คิดขึ้นมาใหม่แกะกล่องนะครับ แต่มันเป็นการต่อยอดมาจากโครงการเครื่องปฏิกรณ์ของรัฐบาลที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว จุดเนี้ยครับที่มันแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลย โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบเดิมๆเนี่ยเขาใช้น้ำเป็นตัวหล่อเย็น แต่OKLO ใช้โลหะเหลว ซึ่งมันระบายความร้อนได้ดีกว่าเยอะ แล้วก็ทำงานที่ความดันต่ำกว่ามากทำให้ปลอดภัยกว่า และที่เด็ดที่สุดเลยนะ คือมันสามารถใช้กากนิวเคลียร์จากโรงไฟฟ้าอื่นมาเป็นเชื้อเพลิงได้ คือเปลี่ยนของเสียที่เคยเป็นปัญหา ให้กลายเป็นขุมทรัพย์เลย แนวคิดนี้เขาเรียกว่าความปลอดภัยในตัวเอง หรือ walk away safe นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เขาเคยทดสอบกับเครื่องปฏิกรณ์รุ่นก่อนหน้านี้แบบสุดขั้วเลย คือจำลองสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตัดไฟทั้งหมด แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คือเครื่องมันดับเอง แบบว่าสงบสงบเลย อาศัยแค่กฎฟิสิกส์ล้วนๆ ไม่ต้องมีคนหรือคอมพิวเตอร์ไปทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่อาจจะเป็นหมัดเด็ดของ OKLO เลยก็ว่าได้ครับ คือเทคโนโลยีของเขาไม่ได้แค่สร้างพลังงานสะอาดนะ แต่ยังเสนอทางออกให้กับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของวงการนิวเคลียร์ นั่นก็คือกากนิวเคลียร์ที่สะสมมานานหลายสิบปี OKLO สามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเชื้อเพลิงได้ และว่ากันว่าแค่ปริมาณที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยสามารถให้พลังงานกับสหรัฐทั้งประเทศได้นานถึง 150 ปีเลยทีเดียว มีเทคโนโลยีสุดล้ำแล้ว แล้วจะทำเงินยังไงล่ะ โมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยก็ล้ำไม่แพ้กันเลยครับ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ OKLO เขาไม่ได้พยายามจะขายเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่มันยุ่งยากซับซ้อนให้กับลูกค้านะครับ ไม่เลย แต่เขาเป็นเจ้าของเอง แล้วก็ขายแค่ไฟฟ้าให้กับลูกค้าผ่านสัญญาระยะยาว มันเหมือนกับเราจ่ายค่าบริการ Netflix หรือ Spotify รายเดือนอะไรแบบนั้นเลยครับ ง่ายๆ แบบนั้นเลย แล้วโมเดลนี้มัน work ไหม ดูจากรายชื่อลูกค้าที่สนใจสิครับ โอ้โห มีแต่รายใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย ทั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านศูนย์ข้อมูลอย่าง Equinix หรือแม้แต่บริษัทในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ความต้องการพลังงานสะอาดและมั่นคงเนี่ย มันมีอยู่จริงแล้วก็กำลังขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ โอเค ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เส้นทางข้างหน้ามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ มันเต็มไปด้วยอุปสรรคใหญ่ ๆ เลย เส้นทางของเขาเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ท้าทายนะครับ มีความทะเยอทะยาน แต่ก็ไปเจอกำแพงใหญ่เลย ตอนที่โดนหน่วยงานกำกับดูแลปฏิเสธคำขอใบอนุญาตในปี 2022 ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ แต่หลังจากนั้นก็เหมือนเร่งเครื่องเต็มที่ โดยเฉพาะการเข้าตลาดหุ้นที่ทำให้ระดมทุนได้เร็วขึ้น สรุปง่ายๆนะครับ OKLO ต้องผ่านด่านโหดๆ4ด่านใหญ่ๆพร้อมกันเลย ทั้งเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวดสุดๆ เรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าจริง ๆ ให้ได้ เรื่องการหาเงินทุนอีกมหาศาล แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแค่ความสนใจของลูกค้าให้กลายเป็นสัญญาซื้อขายจริง ๆ ให้ได้ เอาละครับ แล้วทั้งหมดนี้เมื่อเรามาดูเรื่องตัวเลขเรื่องการเงิน ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันจะพีคขึ้นไปอีก ณ วันนี้รายได้ของ OKLO คือ0ครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด 0 ดอลลาร์ พวกเขายังไม่เคยขายไฟฟ้าได้เลยแม้แต่กิโลวัตต์ชั่วโมงเดียว แต่มูลค่าบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยกลับสูงถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์ เห็นความแตกต่างที่มันสุดขั้วไหมครับ ตัวเลขศูนย์เมื่อกี้กับตัวเลขมหาศาลตอนนี้ นี่แหละครับคือช่องว่างขนาดมหึมาระหว่างความจริงวันนี้กับความหวังในวันหน้า ดังนั้นเนี่ยการมองหุ้น OKLO เนี่ยมันไม่ใช่การมองหาหุ้นโรงไฟฟ้าที่มั่นคงนะครับ แต่มันคือการเดิมพันแบบสตาร์ทอัพ เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิ๊กซอว์หลายชิ้นที่ต้องต่อให้ลงล็อกพอดีเป๊ะๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอใบอนุญาตให้ผ่าน การสร้างโรงไฟฟ้าให้ได้จริงและทำงานได้สมบูรณ์แบบ การหาเงินทุนก้อนโตมาให้ได้ แล้วก็การเซ็นสัญญากับลูกค้าให้ได้จริง ๆ สุดท้ายนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่อครับว่า เทคโนโลยีของ OKLO เนี่ยจะกลายเป็นขุมพลังที่ขับเคลื่อนโลก AI ในอนาคตได้จริง ๆ หรือทั้งหมดนี้เป็นแค่ความฝันราคาแพงที่สร้างอยู่บนความเสี่ยงมหาศาลกันแน่